สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกันเช่นเคยนะครับ ที่สวนองุ่น ทุ่งเศรษฐีเวียงคุก หนองคายนะครับ สำหรับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ ที่ 24 พฤษภาคม 2567 กับเช้าที่อากาศเย็น ฝนตกมีพายุเข้านะครับ ก็เริ่มเข้าหน้าฝนกันแล้ว ก็ สำหรับวันนี้ ผมก็จะ มาทำการ ฉีด พ่นปุ๋ย อาหาร ทางใบให้สำหรับต้นองุ่นนะครับ เพื่อที่จะสะสมอาหาร ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการ ใส่ปุ๋ยทางดินสะสมอาหารไปแล้ว สำหรับ ปุ๋ยทางดินที่ใส่ไปก็คือปุ๋ยสูตร 8 24 24 นะครับ ก็หลังจากเราใส่ทางดินไปแล้ว เราก็ต้องมีการ พ่น สะสมอาหารทางใบให้เขาไปด้วยนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะ บล็อกยอดของเขานะครับ ไม่ให้ยอดเขาเดิน เพื่อที่จะนำ สารอาหารไปสะสมที่ ตาดอกของเขานะครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวไปชม อัปเดตต้นองุ่น ของ แต่ละสายพันธุ์ของที่สวนองุ่นทุ่งเศรษฐีนะครับ ครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็ เป็นพันธุ์ Beauty Seedless นะครับ มาดูลำต้นครับ ซึ่ง เขาก็มีอายุได้ 9 เดือนนะครับ ดูลักษณะยอดครับ นี่ก็จะเป็น อยากเป็นดอกแล้วครับ ก็ยังไม่เอาไว้นะครับ เด็ดออกเลย นี่นะครับ ยอดก็คือ ยอดเขายังพุ่งอยู่นะครับ ก็ต้องฉีด พ่นสะสมอาหารทางใบนะครับ บล็อกยอดเขา ให้ยอดเขาตันนะครับให้เดินเพื่อ เขาจะได้สะสมอาหาร ไว้ที่ตาดอกเขานะครับ อันนี้ก็พันธุ์ Beauty Seedless นะครับ ลักษณะใบ ก็ ใส่ปุ๋ย 8 24 24 ไปแล้ว ก็ สังเกตดูว่าใบเขาก็จะเริ่ม เขียวเข้มขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ายอดก็ยัง สีน้ำตาลเขียว ยอดก็ยังพุ่งอยู่นะครับ ก็ ค่อยดูกันต่อไปนะครับ ครับ ลำต้น พันธุ์ Beauty Seedless นะครับ ใบเขียวดีนะครับใบเขียวเข้ม ก็ เขียวเข้มเริ่ม สะสมอาหารเนาะ ก็กิ่งก็เป็น สีน้ำตาล เตรียมพร้อม แก่เตรียมพร้อมที่จะเป็น ดอกแล้วนะครับ คือตาดอกเขานะครับ ตายอดที่จะเป็นดอกนะครับ ก็เป็นพันธุ์ Beauty Seedless นะครับ ก็ เดี๋ยวไปชม ต้นครับสำหรับต้นนี้ก็จะเป็น พันธุ์ Flame Seedless นะครับ ต้นเขาครับ Flame Seedless Flame Seedless ก็จะเป็นลูกสีแดงนะครับ ใบก็เริ่มเขียวแก่แล้วครับ ดูกิ่งครับ กิ่งก็เป็นสีน้ำตาล ก็แก่เต็มที่แล้วนะครับ พร้อม อายุก็9 เดือนเหมือนกันนะครับ Flame Seedless นะครับ กิ่งก้ามเขาก็โตแล้วนะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือแล้วนะครับ9 เดือน นี่ก็ เป็นลำต้นของเขา อายุ9 เดือนนะครับ Flame Seedless ครับ โต น่าจะประมาณ ใหญ่กว่า2 นิ้วแล้วครับ ครับ3 นิ้วแล้ว ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ดูใบ ก็ยอดของเขานะครับก็ ยังมียอดอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ทำการฉีดพ่นทางใบนะครับสะสมอาหาร กดยอดเขา นะครับก็จะเป็น ครับ ก็จะเป็นพันธุ์ Flame Seedless นะครับ โอเคเดี๋ยวไปชม สายพันธุ์ต่อไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ รูทพอเลตนะครับ ลูกสีเขียวนะครับอะไรเมล็ด กิ่งก็จะเป็นยอดก็จะเป็น สีเขียวอ่อนนะครับ กิ่งเคียนก็แก่สมบูรณ์แล้วนะครับ ดูตาดอกนะครับ มันเป็นตุ่มขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ใบก็ เขียวสมบูรณ์ครับ เริ่มเขียวเข้มแล้ว จากที่ใส่ ปุ๋ย8 24 24ได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับ นี่ผมก็จะมาทำการฉีด เสริม สะสมอาหารทางใบ ให้เขานะครับ ช่วยอีกทางหนึ่ง รูทพอลิตครับ ลักษณะใบเขา กิ่งอาร์มเขานะครับนะ ก็กิ่งเคน ก็ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ใบ เขียวเข้มดีครับ ครับ ก็ กิ่งแก่สมบูรณ์ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ พร้อมที่จะ เป็นดอกนะครับก็อยากเป็นดอกแล้วครับ ไม่เอาไว้นะครับ เด็ดทิ้งเลยครับ ต้นนี้สมบูรณ์ครับต้นโตมาก ดูลำต้นเขา น่าจะร่วม3 นิ้วแล้วครับ ใหญ่กว่า3 นิ้ว ยก9 เดือน พร้อมกันหมดนะครับที่ปลูกในโรงเรือนนี้ ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ ชมอัปเดตนะครับการเจริญเติบโตของ ต้นองุ่นนะครับ ต้นนี้ก็โตนะครับ ต้นของเขา โอเคครับเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์สุดท้ายนะครับ ครับสายพันธุ์สุดท้ายก็จะเป็น พันธุ์ไว้มะละกานะครับ ครับใบก็เริ่มเขียวเข้มแล้วนะครับ แต่ว่ายอดดูยอดของเขาครับ เรามาคอยดู หลังจากฉีดพ่น สะสมอาหารทางใบแล้วเขาจะ ยอดเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลักษณะ ยอด นะครับ นี่ก็จะเป็น ลูกที่เอาไว้ดูนะครับเขาแอบเป็นเขาอยากเป็นนะครับ ก็เลยเอาไว้ดู น่าใกล้จะสุกนะครับแก่ ใกล้จะแก่แล้ว ใบมะละกาก็ต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไม่ค่อยใหญ่ กว่า นิ้วโป้มือไป หน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่า เขาเป็นลูกเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นพันธุ์ มีเมล็ดนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ก็น่า จะสุกแล้วนะครับแก่ ใกล้จะแก่สุก แล้วนะครับสีเขียวอ่อน ก็น่าจะเริ่ม หวานแล้วมั้งครับเนี่ย เราต้องลองเอาไปชิมดู นี่เอาไว้ดูศึกษาดูเล่นนะครับ ครับ ใบมะละกา จะเป็น ยอดของเขานะครับ พันธุ์ใบมะละกา ก็เป็นอีกช่อหนึ่งนะครับ ที่เอาลูกไว้ ดูนะครับ อันนี้ไม่รู้จะแก่สุกทัน ก่อนพุนกิ่งหรือเปล่านะครับ ก็ลักษณะ กิ่งเคียนเขานะครับ ตายอด ตาดอก หน้าใบก็ เริ่มเขียวเข้มแล้วนะครับเหมือนกันครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ใบมะละกา ก็ แล้วก็ดอกครับก็ยังไม่เอาไว้ครับ เอาออกครับ ก็ผมก็คงขออนุญาต ขอตัวไปผสม ยาก่อนนะครับเดี๋ยว มาติดตามดูการฉีดพ่น กันต่อไปนะครับแล้วก็ มีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับยาฉีดพ่น ทางใบเพื่อ สะสมอาหาร ต้นองุ่นของที่สวน ทุ่งเศรษฐีนะครับว่า ใช้ ปุ๋ยยาตัวไหน ในการฉีดพ่นสะสมอาหาร ที่สวนทุ่งเศรษฐี นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปผสมยาก่อนนะครับ ครับผมก็ได้ทำการ ผสมยา เป็น ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการ ฉีดพ่น ที่ยอดองุ่นแล้วก็ที่ กิ่งแล้วก็ ลำต้นเขากันเลยนะครับ ในส่วนผสม ที่ใช้ที่สวนในการฉีดพ่นทางใบเพื่อสะสมอาหารนะครับ หลักๆนะครับ ก็จะมีปุ๋ยเกล็ดนะครับ สูตร 0 52 34 นะครับ ซึ่งก็จะใช้อยู่ที่ 100 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ จะ เป็นอีกตัวก็จะเป็น โนเทคซูเปอร์เคนะครับ อันนี้ก็จะใช้ที่ 30 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ส่วน รองลงมานะครับ ที่เสริมเข้าไปก็จะมี สาหร่ายนะครับ สาหร่ายแบบผง แล้วก็แคลเซียมโบรอน แล้วก็ แมกนีเซียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเสริมนะครับ แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ที่ใช้ธาตุรองธาตุเสริมนี่ก็จะเป็นเพตติลอนนะครับ ที่ผมใช้ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ระยะ เวลาในการฉีดนะครับ ผมก็จะฉีดพ่น ทุกๆ 7 วันนะครับ 7 วัน ต่อครั้ง แล้วก็ จะฉีดก็ ช่วงสะสมอาหารนี้ก็เกือบ 2 เดือนนะครับ ไปพร้อมๆกันกับใส่ปุ๋ยทางดินสูตร 8 24 24 นะครับ ส่วนปุ๋ยทางดิน 8 24 24 ก็จะ ใส่ทุกๆ 15 วันนะครับ 2 เดือนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับ ปุ๋ยแล้วก็ยา ที่ฉีดพ่นทางใบที่สวน องุ่นทุ่งเศรษฐี เวียงคุกหนองคายนี้นะครับ ที่ใช้กันนะครับ ก็ แต่ละสวนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็นำไปประยุกต์แล้วก็ ไปใช้ที่สวนของตัวเองกันได้นะครับ ครับ เดี๋ยวก็ทำการฉีดพ่นกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่ผสม ยากันเสร็จนะครับ ก็ทำการฉีดพ่น ยากันนะครับ เดี๋ยวมาชมครับ ก็ฉีดไปเลยนะครับ ใส่บริเวณยอดแล้วก็ กิ่งเทียน ก็บริเวณ ใบของเขานะครับ ฉีดพอมันหมาดพอนะครับ ไม่ต้องชุ่มมาก โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ ฉีด สะสมอาหารนะครับฉีดสะสมอาหาร นี่เราจะทำการบล็อกยอดนะครับ ไม่ให้ยอด เขาพุ่งนะครับ ให้ยอดเขาตันแล้วก็ สะสมอาหาร ใบก็จะเขียว นะครับ สิ่งที่ลำต้นฉีดได้เลยนะครับ โอเคนะครับฉีดก็จะประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตฉีดพ่นยาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตขอตัวฉีดพ่นยาก่อนนะครับ ครับผมก็ได้ทำการ ฉีดปุ๋ย พ่นยาสะสมอาหารทางใบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สังเกตนะครับอันนี้ก็ทีแรก ยอดของเขานะครับ เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราก็คอยมาติดตาม ดูนะครับว่าหลังจากผ่าน ฉีด สะสมอาหารไปแล้ว ยอด ของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังจากที่ หลักๆก็จะฉีด0 52 34นะครับ เพื่อกดยอดของเขานะครับไม่ให้ยอดเขาเดิน ให้ยอดเขาตันแล้วก็ใบ เขียวเข้มสะสมอาหาร ใบที่ตา ดอกนะครับ ก็ฉีด พ่นเสร็จไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือยอด ของพันธุ์ Beauty Seedless นะครับอันนี้ สีแดงๆถ้า รูทพอเลตนะครับ ก็จะสี เขียวนะครับที่สีแดงๆนั้นก็จะเป็น เฟรมซีดเลตนะครับ ก็ยังชุ่มปุ๋ยอยู่นะครับ ยอดของเขานะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ โอเคนะครับก็อีก 7-10 วันนะครับผมก็จะทำการฉีด พ่นสะสมอาหารทางใบอีก1ครั้งนะครับ ก็ทำการฉีดพ่นก็ ประมาณ2 เดือนนะครับก็คอยมันอยู่กับใบของเขานะครับ ตันแล้วก็แก่ ยอดไม่พุ่งนะครับยอดของเขาจะ ตันนะครับ เราก็จะทำการผลกิ่งได้แล้วก็สังเกต ที่ตา ดอกเขานะครับ ตากิ่งเคนของเขานะครับ สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ จบ คลิปนี้ก็ ด้วย ยอดองุ่น สวยๆของ ที่สวนองุ่นทุ่งเศรษฐีเวียงคุก หนองคายนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงขออนุญาตจบคลิป เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับองุ่นผมก็จะลงคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชม ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ